One Piece Film RED。
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครใน One Piece Film Red นะครับ จะมีใครบ้าง จะมีตัวละครตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง กลุ่มโจรสลัดกลุ่มไหนจะเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้บ้าง ไปรับชมกันเลยครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับ ก็จะมีแชงครูด เบนแบ็กแมน ลัคกี้รูม ยาซบ บองพัน แล้วก็ลิงที่เกาะอยู่บนหัวบองพัน วิดดิ้งสเน็ก ล่ามจืด ออตโก้ งาวลิงกาบึน ร็อกสตาร์ กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม ชาลองคาตาคุริ ชาลองโอเว่น ชาลองบลูเล รัฐบาลโลก ห้าผู้เฒ่า คาลิเฟอร์ บรูโน่ ฝ่ายทหารเรือ อาคาอินุ คิสรุ ฟูจิโทระ โมมองกา โคบี้ เอ็มเมปโป กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง มังกี้ดีลูฟี่ โรโรโนอาโซโล วินสโมกซันจิ อูซบ นามิ โรบิน ชอปเปอร์ แฟรงกี้ บรูซ จิมเบ กลุ่มโจรสลัดฟาฟังก้าวอเตอร์ลอ ฟาฟังก้าดีวอเตอร์ลอ เบโป บาโตโลมิโอ นี่ก็จะเป็นกลุ่มโจรสลัดแมงกะพรุนนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามคน อุตะ นี่ก็จะเป็นบุคคลปริศนานะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแฟนคลับนะครับ และนี่ก็เหมือนจะเป็นแฟนคลับครับ วงดนตรีสัตว์ จะเป็นตัวปริศนานะครับ ซึ่งก็จะมีนักรบดนตรีเข้ามานะครับ ก็กระทิงนะครับ ที่เหมือนจะเป็นของอุตะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครใน One Piece Film RED นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และหากเพื่อนๆชื่นชอบรบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับ